ดีกรีไม่ธรรมดา เลสเตอร์จ่อตั้งมือขวาเป๊ปคุมทัพ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มเลสเตอร์ซิตี้จ่อแต่งตั้งเอนโซ มาเลสกามือขวาของเป๊ป กัวเดโอล่ามาคุมทัพหลังจากที่การเจรจา ดำเนินมาถึงช่วงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใกล้จะแต่งตั้งเอนโซ มาเลสกาผู้ช่วยของเป๊ป กัวเดโอล่ายอดกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังที่น่าเชื่อถือ ก่อนหน้านี้เดอะแอตแลนติกสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีระบุว่าเลสเตอร์กำลังจะได้ตัวมาเรสกามาคุมทีมต่อจากดีนสมิธที่คุมทีมแบบชั่วคราวช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว ล่าสุดโรมาโน่คอนเฟิร์ม ว่าการเจรจาระหว่างสองฝ่ายอยู่ในช่วงขั้นตอนสุดท้ายและน่าจะได้บทสรุปเร็วๆนี้ สำหรับมาเรสกาวัย 43 เคยเป็นนักเตะชื่อดังของยูเวนตุสและเซบีย่ากลับมาช่วยงานแมนซิตี้ในฐานะผู้ช่วยของเป๊ปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว มีส่วนช่วยเรือใบสีฟ้าคว้าทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ ทั้งนี้เลสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมเดินทางมาเตะอุ่นเครื่องที่ไทยณสนามราชมังคลากีฬาสถาน กับท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ แปแชร์ตัดสินใจขายเอ็มบัปเป้ซัมเมอร์นี้ สื่อฝรั่งเศสรายงานแปแชร์ได้ตัดสินใจที่จะหาทางขายเคลียร์เอ็มบัปเป้ออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ เอ็มบัปเป้วัย 24 แจ้งกับแปแชร์ ว่าจะไม่ขยายสัญญาออกไป ทำให้นักเตะจะอยู่ในถิ่นปาร์คเดอแปลงถึงกลางปี 2024 เท่านั้น กรณีดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับแปแชร์อย่างมาก ล่าสุดฟุตแมร์กาโต้รายงานว่าแชมป์ลีกเอิงตัดสินใจมองหาทางกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสออกจากทีมในตลาดรอบนี้ กรณีดังกล่าว ผ่านการเห็นชอบจากเจ้าของสโมสรและนัสเซอร์ อาเคเลฟีประธานใหญ่ที่ถูกระบุว่าไม่พอใจและโกรธเอ็มบัปเป้อย่างมาก นอกจากนั้นแป๊แชร์ยังหลีกเลี่ยงการเสียกองหน้าวัย 24 แบบไร้ค่าตัว ซึ่งทางออกณตอนนี้ก็คือการขายนักเตะออกไปให้เร็วที่สุด ในวันเดียวกันเอ็มบัปเป้กล่าวว่าการตัดสินใจของตนเป็นเพียงการแจ้งไปยังสโมสร และกล่าวโทษสื่อพร้อมคนอื่นๆที่ออกมาตีโพยตีพายกันยกใหญ่ไปเอง ทั้งที่เรื่องดังกล่าวไม่ได้แปลกประหลาดแต่อย่างใด กระนั้นสื่อแดนน้ำหอมก็มั่นใจว่าแป๊แชร์จะไม่เก็บหัวหอกตัวเก่งไว้แน่นอนและพร้อมขายออกจากสโมสรในตลาดหน้าร้อนปีนี้ liverpool กระโดดร่วมวงแย่งตัว เคอิโตะ นากามุระกองกลางดาวรุ่งทีมชาติญี่ปุ่นที่หลายทีมทั่วยุโรปจับตามอง นากามุระสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นในการเล่นให้กับ LASK ลินในลีกออสเตรียฤดูกาลล่าสุด โดยลงสนาม 36 นัด ซัดไป 17 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ ฟอร์มการเล่นอันน่าประทับใจของแข้งวัย 22 ทำให้ทีมดังทั่วยุโรปต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค และไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมัน นอกจากนี้ยังมีแอสตันวิลล่าทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสทั้งริว แรงลียง รวมไปถึงเฟเยนูร์ดทีมแชมป์ลีกดัตช์ฤดูกาลล่าสุดด้วย ล่าสุดหงแดงของเจอร์เก้นคล็อปตกเป็นข่าว ให้ความสนใจอดีตแข้งกัมบะโอซาก้ารายนี้เช่นกัน เนื่องจากกำลังมองหากองกลางรายใหม่ แม้ว่าจะเพิ่งได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แข้งอาร์เจนตินามาจากไบรตันก็ตาม สำหรับเคอิโตะนากามุระ ลงเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ไปแล้ว 2 นัด เริ่มต้นกับกัมบะโอซาก้าก่อนถูกปล่อยไปเก็บประสบการณ์ ด้วยสัญญายืมตัวกับทเวนเต้แซงทุยดอง และ FC Junior ในออสเตรีย จากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับ LSAK ลินตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมา สิงห์ตัวเต็งได้ไกเซโด แต่ไบรตันโก่ง 120 ล้านยูโร เชลซีเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวมอยเซสไคเซโดไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ แต่ไบรตันหวังเรียกค่าตัวให้ได้ถึง 120 ล้านยูโร เทเลกราฟสื่อดังรายงานว่าเชลซีกำลังปาดหน้าทีมอื่นในการแย่งชิงตัวมอยเซสไคเซโดกองกลางตัวเก่งของไบรตัน ที่มีอาร์เซนอลและบาเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจเช่นกัน ไบรตันเคยปฏิเสธข้อเสนอ 70 ล้านปอนด์ของอาร์เซนอลในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนจับแข้งทีมชาติเอกวาดอร์ต่อสัญญาฉบับใหม่ อาร์เซนอลหันไปโฟกัสไล่ล่าตัวดิแคนไรท์ของเวสต์แฮมในซัมเมอร์นี้ทำให้เชลซีมีโอกาสที่ดีขึ้นในการไล่ล่าไคเซโดแม้จะไม่ได้เล่นบอลทั่วยุโรปฤดูกาลหน้า หลังผลงานน่าผิดหวังในช่วงฤดูกาลล่าสุด อย่างไรก็ตาม อุปสรรคสำคัญของเชลซีในการดึงไคเซโดมาร่วมทีมคือ ค่าตัวที่เดอะเทเลกราฟรายงานว่าไบรตันต้องการสูงถึง 120 ล้านปอนด์ มีความเป็นไปได้ยากที่จะมีสโมสรใดยอมจ่ายค่าตัวตามที่ไบรตันต้องการ โดยที่เมสซี่อาจยื่นข้อเสนอบวกกับนักเตะ1คนย้ายสวนทางไปแทน จูเลน เลเปเตกีจะทำหน้าที่ผู้จัดการทีมวูฟต่อไปในฤดูกาลหน้า แม้จะไร้ความชัดเจนเรื่องงบประมาณการเสริมทัพ โลเปเตกีได้แจ้งต่อวูฟว่าพร้อมทำหน้าที่คุมทีมเต็มฤดูกาลเป็นครั้งแรกในฤดูกาลหน้า หลังก่อนหน้านี้เคยแสดงท่าทีกังวลเกี่ยวกับกฎ Financial Fair Play ส่งผลให้มีงบประมาณที่จำกัดในการเสริมทัพครั้งนี้ กุนซือสเปนยังคงเหลือสัญญาในถิ่นโบรินิวกราวอีก 2 ปี หลังเข้ารับตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และช่วยทีมอยู่รอดในศึก Premier League ต่อไป ซัมเมอร์นี้วูฟไม่ได้มีงบประมาณมากนักในการสับเปลี่ยนทีม หลังทุ่มไปแล้วมากกว่า100 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่แล้ว และ 75 ล้านปอนด์ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาอีกด้วย ภารกิจของทัพหมาป่าในซัมเมอร์นี้คือ การปล่อยผู้เล่นบางส่วนออกจากทีม เพื่อระดมทุนให้กับโลเปเตกี โดยมีหลายคนที่อยู่ในข่ายไม่ว่าจะเป็นรูเบนเนเวสที่บาร์เซโลนาสนใจ นอกจากนี้ยังมีนาธานคอลลินที่เบรนท์ฟอร์ดอยากได้ตัว รวมไปถึงดานิเอลโพเดน ลาอูลคิมิเนส และรายานอิสนูลี โรมาโน่เผย สิงห์บลูโอเค เมนดี้ย้ายทีมได้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังเผยว่าเชลซีแจ้งให้กับเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูแล้วว่าสามารถย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แข้งทีมชาติเซเนกัลย้ายจากแรนมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปี 2020 พร้อมยึดมือหนึ่งของทีม แต่ในซีซั่นหลังเจอการบาดเจ็บก็เลยเสียตำแหน่งให้กับเกปาอาริซาบาลากาโดยลงเล่นเพียง 12 เกมตลอดทั้งฤดูกาล ด้านโรมาโน่รายงานว่าเมนดี้ได้รับอนุญาตจากต้นสังกัดให้ย้ายออกจากสโมสรได้ ในขณะที่อนาคตของเกปาก็ยังไม่แน่นอนเช่นกัน หลังมีข่าวว่าทีมกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่มาเสริมทัพ ขณะที่ RMC สื่อดังฝรั่งเศสมองว่าโมนาโก สโมสรดังลีกเอิง สนใจเมนดี้หลังจากที่อเล็กซานเดอร์ นิวเบิลมือกาวที่ยืมตัวมากลับบาเยิร์นมิวนิกไปแล้ว เอเย่นดับข่าวลือเจ้าของปารีสดอดคุยเมสซี่ เอเย่นส่วนตัวของโมซาลาห์ปฏิเสธข่าวดาวเตะ liverpool ได้นัดพบกับเจ้าของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อเจรจาในการย้ายทีม โมซาลาห์ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากแปแชร์ที่ต้องการสตาร์แนวรุกคนใหม่ไปร่วมทีมหลังเพิ่งแยกทางกับเลโอเนลเมสซี่ที่หมดสัญญา ขณะที่เคลียนเอ็มบัปเป้ก็มีโอกาสย้ายออกจากทีมหลังส่งจดหมายยืนยันความต้องการไม่ต่อสัญญาออกไปเพิ่มทำให้เหลือสัญญาปีเดียวส่วนเนย์มาร์อีกหนึ่งดาวดังก็ไม่มีความเรื่องความชัดเจนในอนาคต ก่อนหน้านี้มีรายงานจากสปอร์ตโซนว่านัสเซอร์เคเลฟี่ประธานสโมสรแปแชร์ได้นัดพบกับเมสซี่ที่ประเทศโมร็อกโกในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดรามีอับบาสเอเย่นของโมซาลาห์ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อย เอเย่นดาวเตะทีมชาติอียิปต์กล่าวสั้นๆผ่านทวิตเตอร์ว่า ไม่ใช่เลยเขาไม่ได้พบใคร มันเป็นการกุเรื่องขึ้นมาเอง คิเลียน เอ็มบัปเป้ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเปิดใจไม่มีเหตุผลต้องมาอธิบายเพิ่มเติมถึงการตัดสินใจส่งจดหมายแจ้งต่อแปแชร์ว่าจะไม่ต่อสัญญาออกไปเพิ่มแต่ยืนยันพร้อมอยู่กับทีมในฤดูกาลหน้า ผมไม่รู้ว่าจดหมายจะไปฆ่าใครได้มันเป็นเพียงจดหมายผมไม่สนใจกับปฏิกิริยาตามมาอยู่แล้ว ผมต้องอธิบายว่าทำไมผมถึงวางแผนอยู่ต่อโดยไม่เซ็นสัญญานะเหรอทุกคนฟังนะมันไม่มีอะไรต้องอธิบายเลย คนก็พากันไปพูดวิจารณ์กันไปเรื่อยผมรู้ว่าผมทำอะไรและผมรู้ว่าทำไมผมถึงพูดในสิ่งที่พูดไป คนอื่นๆไม่ได้มีข้อมูลทุกอย่าง